เราจะบริหารโรงแรมด้วย paper หรือกฎระเบียบ Policy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้เราต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโรงแรมเนี่ยเราเคยพูดกันใช่ไหมครับว่าโรงแรมมันคือ emotional business ซึ่งเป็นธุรกิจที่เราต้องดีลกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของลูกค้าและของตัวเราเองด้วยนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราบริหารด้วย paper หรือ Policy นะครับ จริงๆเนี่ยได้ไหมได้แต่มาดูตัวอย่างกันครับ อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่มีแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ ลองนึกภาพนะครับว่าผมเชื่อว่าวันที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับมีการโทรมาขอ cancel การจองเยอะมาก เพราะว่าเขาเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย เขายังไม่อยากจะมาเที่ยวนะครับ แล้วเวลาเขาจองเนี่ยเขาจองเป็น non refund หรือว่าเป็นการจองแบบคืนเงินไม่ได้และเลื่อนไม่ได้ แต่ถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ครับ เราจะบอกว่าเราไม่ให้ cancel ได้ไหม ได้นะ เพราะว่ากฎระเบียบหรือว่า cancellation policy เราวางไว้ชัดเจนครับว่า non refund แล้วก็ non amendment หรือเลื่อนไม่ได้ แล้วก็คืนเงินไม่ได้ แต่มีเหตุแบบนี้ครับ ถ้าเราเอา paper มาวาง แน่นอนโรงแรมไม่ผิด ลูกค้าก็เอาผิดเราไม่ได้ แต่เรื่องของ moral และเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันสำคัญ เป็นเคสอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่บริหารด้วย paper policy แต่บริหารด้วยความรู้สึก แล้วก็ให้เขาเลื่อนหรือ cancel ได้ก็ได้นะครับ